ตลอดจั่งซี้นะคะ เฮ็ดร่างกายเจ้าของให้อบอุ่นอยู่ตลอดเวลานะคะ เฮาก็แบบหงุดหงิดไม่เนาะค่ะเนาะ ไม่ฉุนไม่เฉียว เกี่ยวกับอารมณ์อยู่เด้ค่ะ เกี่ยวกับอากาศอยู่เด้ค่ะ อารมณ์คนนะคะ ยายสังว่าในช่วงนี้อากาศกำลังดี สบายค่ะ เย็นสบาย ถ้าอากาศอยู่ระดับนี้นะคะ ก็จะดีมากเลยทุกคนนะคะ จะดีมากเลย คือก็ที่ต่อไป ยายเลี้ยงหลานไม่มีวันหยุด 24 ชั่วโมงนะคะ คือหน้าที่นี้ห้ามป่วยห้ามลานะคะ ยามมื้อเช้าเย็นกลางเว็นก็ฮ้อนนะคะ ก็เฮ็ดให้มันเปลี่ยนแปลง อากาศมันเปลี่ยนแปลงดู เฮ็ดให้เฮาบ่สบายได้ง่ายๆนะคะ จั่งยายสังก็อย่างนั้น เราต้องป้องกันไว้ก่อน ทำร่างกายให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เพื่อต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ จั่งใดเดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวหรือเย็นๆนะคะ คือเฮาเฮ็ดร่างกายให้อบอุ่นอยู่ตลอดจั่งซี้นะคะ เฮ็ดร่างกายเจ้าของให้อบอุ่นอยู่ตลอดเวลานะคะ เฮาก็แบบกำลังพอดีเลยนะคะ ก็คือเก่าล่ะค่ะ วันหยุดไม่ได้หยุด วันหยุดที่ไม่ได้หยุดก็ต้องทำงานต่อไป ทำหน้า กินอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็พักผ่อนหลายๆ กินน้ำเยอะๆ ยามมื้อเช้าอากาศเย็นๆ ก็พยายามกินน้ำอุ่น พยายามกินน้ำอุ่นนะคะ กินน้ำอุ่นเข้าไว้ค่ะเพื่อนๆ จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆ ค่ะ กำลังพอดีเลยนะคะ ก็คือเก่าล่ะค่ะ วันหยุดไม่ได้หยุด วันหยุดที่ไม่ได้หยุดก็ต้องทำงานต่อไป ทำหน้าอยู่แล้ว เพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอดนะคะ 24 ชั่วโมงจ้า สำหรับยายสังกับ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ยายสังทุกท่านนะคะ เช้านี้ขณะนี้เวลา 7 โมงกว่านิดๆ นะคะ ที่นนทบุรี ปูมาจี่ ข้าวเหนียวใหม่ๆ นึ่งฮ้อนๆ จ้ำกระดองปู อุ้ย จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆ ค่ะ ช่วงนี้อากาศกำลังเย็นสบาย เช้านี้นะคะ เช้าวันเสาร์วันหยุด แล้วก็ช่วงเช้านี้ ตอนนี้ 7 โมงอากาศกำลังเย็นสบาย เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวหรือเย็นๆนะคะ คือเฮาเฮ็ดร่างกายให้อบอุ่นอยู่ตลอดจั่งซี้นะคะ เฮ็ดร่างกายเจ้าของให้อบอุ่นอยู่ตลอดเวลานะคะ เฮาก็แบบจั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆ ค่ะ หงุดหงิดไม่เนาะค่ะเนาะ ไม่ฉุนไม่เฉียว เกี่ยวกับอารมณ์อยู่เด้ค่ะ เกี่ยวกับอากาศอยู่เด้ค่ะ อารมณ์คนนะคะ ยายสังว่าในช่วงนี้อากาศกำลังดี กันไว้ดีกว่าแก้นะคะ ป้องกันไว้เนี่ยค่ะ ดีกว่าแบบว่าเฮาเป็นไข้เป็นป่วยแล้วจั่งมารักษาเนี่ย มันก็ใช้เวลา มันก็ยุ่งยากเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นกินอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็พักผ่อนหลายๆ กินน้ำเยอะๆ ยามมื้อเช้าอากาศเย็นๆ ก็พยายามกินน้ำอุ่น พยายามกินน้ำอุ่นนะคะ กินน้ำอุ่นเข้าไว้ค่ะเพื่อนๆ ปูมาจี่ ข้าวเหนียวใหม่ๆ นึ่งฮ้อนๆ จ้ำกระดองปู อุ้ย หน้าที่นี้ก็คือห้ามป่วย ห้ามลา ห้ามมาสาย ห้ามป่วยห้ามลาห้ามมาสาย ไม่มีอยู่แล้วค่ะ ไม่ได้สายหงุดหงิดไม่เนาะค่ะเนาะ ไม่ฉุนไม่เฉียว เกี่ยวกับอารมณ์อยู่เด้อค่ะ เกี่ยวกับอากาศอยู่เด้อค่ะ อารมณ์คนนะคะ ยายสังว่าในช่วงนี้อากาศกำลังดี ที่ต่อไปยายเลี้ยงหลานไม่มีวันหยุด 24 ชั่วโมงนะคะ คือหน้าที่นี้ห้ามป่วยห้ามลา ช่วงนี้อากาศกำลังเย็นสบาย เช้านี้นะคะ เช้าวันเสาร์วันหยุด แล้วก็ช่วงเช้านี้ ตอนนี้ 7 โมงอากาศกำลังเย็นสบาย หลีก ถ้าเป็นไปได้อะ หลีกเลี่ยงน้ำเย็นเลยค่ะ ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ ช่วงที่ต่อไปยายเลี้ยงหลานไม่มีวันหยุด 24 ชั่วโมงนะคะ คือหน้าที่นี้ห้ามป่วยห้ามลา หงุดหงิดไม่เนาะค่ะเนาะ ไม่ฉุนไม่เฉียว เกี่ยวกับอารมณ์อยู่เด้อค่ะ เกี่ยวกับอากาศอยู่เด้อค่ะ อารมณ์คนนะคะ ยายสังว่าในช่วงนี้อากาศกำลังดี สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ยายสังทุกท่านนะคะ เช้านี้ขณะนี้เวลา 7 โมงกว่านิดๆ นะคะ ที่นนทบุรีกำลังพอดีเลยนะคะ กะคือเก่าล่ะค่ะ วันหยุดไม่ได้หยุด วันหยุดที่ไม่ได้หยุดก็ต้องทำงานต่อไป ทำหน้านั้นเราต้องป้องกันไว้ก่อน ทำร่างกายให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อต่อสู้กับโรคไข้ไข้เจ็บต่างๆ จั่งใดกินอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็พักผ่อนหลายๆ กินน้ำเยอะๆ ยามมื้อเช้าอากาศเย็นๆ ก็พยายามกินน้ำอุ่น พยายามกินน้ำอุ่นนะคะ กินน้ำอุ่นเข้าไว้ค่ะเพื่อนๆ สบายค่ะ เย็นสบาย ถ้าอากาศอยู่ระดับนี้นะคะ ก็จะดีมากเลยทุกคนนะคะ จะดีมากเลย คือหลีก ถ้าเป็นไปได้อะ หลีกเลี่ยงน้ำเย็นเลยค่ะ ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ ช่วงอายุแล้ว เพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอดนะคะ 24 ชั่วโมงจ้า สำหรับยายสังกับปูมาจี่ ข้าวเหนียวใหม่ๆ นึ่งฮ้อนๆ จ้ำกระดองปู อุ้ย ปูมาจี่ ข้าวเหนียวใหม่ๆ นึ่งฮ้อนๆ จ้ำกระดองปู อุ้ย กันไว้ดีกว่าแก้นะคะ ป้องกันไว้นะคะ ดีกว่าแบบว่าเฮาเป็นไข้เป็นป่วยแล้วจั่งมารักษาเนี่ย มันก็ใช้เวลา มันก็ยุ่งยากเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นกำลังพอดีเลยนะคะ กะคือเก่าล่ะค่ะ วันหยุดไม่ได้หยุด วันหยุดที่ไม่ได้หยุดก็ต้องทำงานต่อไป ทำหน้า ช่วงนี้อากาศกำลังเย็นสบาย เช้านี้นะคะ เช้าวันเสาร์วันหยุด แล้วก็ช่วงเช้านี้ ตอนนี้ 7 โมงอากาศกำลังเย็นสบาย มีอาการแบบรุ่มๆ รุ่มๆ อยู่แต่ละมื้อ อากาศบางมื้อคือยังทรงสิเป็นไข้ มื้อคือยังกะส่วงไปจั่งซี้นะ เพราะว่ามันอยู่นำอากาศ อากาศเปลี่ยนแปลงดูก็พยายาม ช่วงนี้อากาศกำลังเย็นสบาย เช้านี้นะคะ เช้าวันเสาร์วันหยุด แล้วก็ช่วงเช้านี้ ตอนนี้ 7 โมงอากาศกำลังเย็น กำลังพอดีนะคะ กำลังพอดี ไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาว ไม่ต้องได้เปิดพัดลมเลยนะคะ สบาย อากาศเย็นสบายนะคะ ก็ทำด้วยใจก็มีความสุขนะคะ ทำทุกอย่างด้วยใจเราจะมีความสุขเองนะคะ นะคะ อากาศเย็นสบาย อยากกิน มีอาการแบบรุ่มๆ รุ่มๆ อยู่แต่ละมื้อ อากาศบางมื้อคือยังทรงสิเป็นไข้ มื้อคือยังกะส่วงไปจั่งซี้นะ เพราะว่ามันอยู่นำอากาศ อากาศเปลี่ยนแปลงดู๋ ก็พยายามกินอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็พักผ่อนหลายๆ กินน้ำเยอะๆ ยามมื้อเช้าอากาศเย็นๆ ก็พยายามกินน้ำอุ่น พยายามกินน้ำอุ่นนะคะ กินน้ำอุ่นเข้าไว้ค่ะเพื่อนๆ ก็ทำด้วยใจก็มีความสุขนะคะ ทำทุกอย่างด้วยใจแล้วจะมีความสุขเองนะคะ อากาศเย็นสบาย อยากกินกำลังพอดีนะคะ กำลังพอดี ไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาว ไม่ต้องได้เปิดพัดลมเลยนะคะ สบาย อากาศเย็นสบายนะคะ หลีก ถ้าเป็นไปได้อะ หลีกเลี่ยงน้ำเย็นเลยค่ะ ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ ช่วง แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> จั่งใดก็รักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าช่วงนี้มันก็คือว่าละ ยามมื้อเช้าเย็น แต่ว่ากลางเว็นมันก็ฮ้อนนะ หลานยิ่งมื้อวันหยุดนะคะ โดยเฉพาะวันหยุดนะคะ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ <laughs> ทำหน้าที่วนไป ทำด้วยใจ แล้วก็เดี๋ยวที่ต่อไป ยายเลี้ยงหลานไม่มีวันหยุด 24 ชั่วโมงนะคะ คือหน้าที่นี้ห้ามป่วย ห้ามลา หงุดหงิดไม่ เนาะค่ะเนาะ ไม่ฉุนไม่เฉียว เกี่ยวกับอารมณ์อยู่เด้อค่ะ เกี่ยวกับอากาศอยู่เด้อค่ะ อารมณ์คนนะคะ ยายสังว่าในช่วงนี้อากาศกำลังดี สบายค่ะ เย็นสบาย ถ้าอากาศอยู่ระดับนี้นะคะ ก็จะดีมากเลยทุกคนนะคะ จะดีมากเลย คือปูมาจี่ ข้าวเหนียวใหม่ๆ นึ่งฮ้อนๆ จ้ำกระดองปู อุ้ย อยู่แล้ว เพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอดนะคะ 24 ชั่วโมงจ้า สำหรับยายสังก็ทำด้วยใจก็มีความสุขนะคะ ทำทุกอย่างด้วยใจแล้วจะมีความสุขเองนะคะ อากาศเย็นสบาย อยากกินหงุดหงิดไม่ เนาะค่ะเนาะ ไม่ฉุนไม่เฉียว เกี่ยวกับอารมณ์อยู่เด้อค่ะ เกี่ยวกับอากาศอยู่เด้อค่ะ อารมณ์คนนะคะ ยายสังว่าในช่วงนี้อากาศกำลังดี ช่วงนี้อากาศกำลังเย็นสบาย เช้านี้นะคะ เช้าวันเสาร์วันหยุด แล้วก็ช่วงเช้านี้ ตอนนี้ 7 โมงอากาศกำลังเย็น ช่วงนี้อากาศกำลังเย็นสบาย เช้านี้นะคะ เช้าวันเสาร์วันหยุด แล้วก็ช่วงเช้านี้ ตอนนี้ 7 โมงอากาศกำลังเย็นสงุดหงิดไม่ เนาะค่ะเนาะ ไม่ฉุนไม่เฉียว เกี่ยวกับอารมณ์อยู่เด้อค่ะ เกี่ยวกับอากาศอยู่เด้อค่ะ อารมณ์คนนะคะ ยายสังว่าในช่วงนี้อากาศกำลังดี กินอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็พักผ่อนหลายๆ กินน้ำเยอะๆ ยามมื้อเช้าอากาศเย็นๆ ก็พยายามกินน้ำอุ่น พยายามกินน้ำอุ่นนะคะ กินน้ำอุ่นเข้าไว้ค่ะเพื่อนๆ มีอาการแบบรุ่มๆ รุ่มๆ อยู่แต่ละมื้อ อากาศบางมื้อคือยังทรงสิเป็นไข้ มื้อคือยังกะส่วงไปจั่งซี้นะ เพราะว่ามันอยู่นำอากาศ อากาศเปลี่ยนแปลงดู๋ ก็พยายาม เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวเย็นๆ นะคะ คือเฮาเฮ็ดร่างกายให้อบอุ่นอยู่ตลอดจั่งซี้นะคะ เฮ็ดร่างกายเจ้าของให้อบอุ่นอยู่ตลอดเวลานะคะ เฮาก็แบบหลีก ถ้าเป็นไปได้อะ หลีกเลี่ยงน้ำเย็นเลยค่ะ ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ ช่วง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ยายสังทุกท่านนะคะ เช้านี้ขณะนี้เวลา 7 โมงกว่านิดๆ นะคะ ที่นนทบุรี ข้าวแน่หมกมันไปแน่เนาะพี่น้องเนาะ ยายสังว่าคือสิมีความสุขนะคะเนาะ จี่ข้าวหมกมันไปนะคะ บางคนก็ได้กระปุกข้าวแน่หมกมันไปแน่เนาะพี่น้องเนาะ ยายสังว่าคือสิมีความสุขนะคะเนาะ จี่ข้าวหมกมันไปนะคะ บางคนก็ได้กระปุกบายค่ะ เย็นสบาย ถ้าอากาศอยู่ระดับนี้นะคะ ก็จะดีมาก